กระออมสำโรงทาบบุญบั้งไฟ 17 พฤษภาคมบุญบั้งไฟที่ บ้านกระออมบ้านนาทุ่ง ยกที่ 3เหยี่ยวดำ
เอาดูครับ
ยกที่ 3นะพี่แดง
แดงฉลามดำน้ำเงินน้ำเงินดีเซลเล็กครับนักเลงเข่า
แดงผือใหญ่
ล็อกเสียบเอา เสียบ มาโตโต ฉลามดำ ล็อก ดูได้หนากว่าครับทางด้านของฉลามดำแต่ว่าวันนี้มาเข้าเวรแทนนะ ดีเซลเล็ก ดูครับ ส่งมวยใช้ได้เลยทีเดียวครับ เอาแล้วครับ
มีโต้มีเฉียงขึ้นมาครับฉลามดำ
ยกที่3ครับเส
โอ้ย
ียบ โอ้ยฉลามดำ เอา มาแย่งซีนซะแล้วครับฉลามดำจะพยายามแย่งซีนในเจ้าดีเซลเล็กซะแล้วครับ
ยัด
ได้นะครับท่านั้นฉลามดำ เน่าดักได้เข่า ดีเซเล็กปากศอกมา ดำดำหมุนมาตีพร้อมกัน แทงพร้อมกัน ล็อกไว้ ตียังไม่ชัดติดเข่าติด แขนเป็นส่วนใหญ่ครับ เดินไป เสียบคนละเม็ดคนละดอกมา โอ้ยศอกไปดีเซเล็กเข้ามาเข้าไป มาเด้ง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 เอ้า
เสียงเชียร์มาแล้วเสียงเชียร์มาแล้วเสียงเชียร์มาแล้ว
ตี ตีแบบหนักๆเลย ล็อกมา หาโอกาสหาจังหวะตี ดีเซเล็ก
โอ้เพราะ
แล้วกระแทกเย็บมา เปิดด้วยแข้งขวา แหลมดำ สาดแข้งขวาไป แทงเข่าซ้ายเอาเจอเข่าขวามา เข่าซ้ายไปฉลามดำเข่าซ้ายมาดีเซเล็ก
โอ้ดูครับ ประเภทเดินเอ้ยจังหวะนี่ครับเสียบด้วยซ้ายครับ
เอา อย่างนี้นี่ยังไงเอ่ยลมจะเปลี่ยนทิศหรือเปล่าครับฉลามดำใช้จังหวะแล้วแก้แล้วเจอแข้งมา เข้าเสียไปเข้ามาเข้ามา เอ้ยดึงมาเข้ามาเข้ามาเข้าคืนนี่เอ้า
โอ้
อัดเข้ามา
โอ้มาเดือดมาเดือดเอายกสี่ครับครูมนิดครับคู่นี้ครับเอาเดินดีเซเล็กน้ำเงินแดงนี่ฉลามดำประเภทตั้งรับจับทางครับจังหวะสอง
อัดไป ตี โตมา ตี โอ้โหหนักมาหนักไปแรงมาแรงคืนนี่เหยี่ยวดำ
โอ้โหได้ฟิลกำลังได้ฟิลครับยกสี่
ทีบ ดัก ตั้งขาไว้ ตี เสียบมา เสียบไปเสียบไปเสียบมา ล็อกมาตี โอ้โห สดๆนะครับ
แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงครับ
ยกที่สี่ แทงโต้ มา บิดตีเอ้ย สนุกเลยครับ ยกนี้ ชิงจังหวะหมดไม่หมดมัดได้เริ่มมีความคิดแตกแยกแล้ว ความเห็นต่างเกิดขึ้นแล้ว ดำดักมาแทงโต้ดีเซเล็ก งูบิดตีโอ้โห
โอ้
เขี่ยลูกนี้ตีตามโอ้โหทำไม่ดีครับฉลามดำเม็ดนี้
เอา
สาดแข้ง ดีเซเล็กต้องไล่ต้องไล่แล้วเอาคืนเดินไป จะหลงไม่ได้ครับ ลงอาวุธลงแข้งลงเข่าไม่ได้ ดำนาดักไว้เสียบสลับเข่ามาดันตีโอ้โห โอ้ หมดยกสุดท้ายยกที่5นะครับ มาที่
มุมแด
โอ
ง
้
โอ้ย
เกือบไปครับเกือบ
นี่